มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมชลประทานลุยขุดลอกเขื่อนลำตะคองหวังเพิ่มปริมาณน้ำลดเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในอนาคต กรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองเปิดเผยว่า โครงการได้มีการวางแผนขุดลอกอ่างเก็บน้ำลำตะคองเป็นแผนงานที่บรรจุไว้ในแผน เอ็ม ที อี เอฟ ของโครงการดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำลำตะคองบริเวณพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาไปจนถึงตำบลจันทึก อำเภอปากช่องระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตร ปริมาณดินขุดรวม สอง ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าจะสามารถเพิ่มปริมาณน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำลำตะคองได้กว่า สอง ล้านลูกบาศก์เมตร ในส่วนของการเพิ่มน้ำต้นทุนของอ่างเก็บน้ำลำตะคองกรมชลประทานและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีการวางแผน ในเรื่องของการผันน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มายังเขื่อนลำตะคองด้วยวิธีสูบน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ผ่านแนวท่อและอุโมงค์ผันน้ำความยาว สี่สิบสาม กิโลเมตร คาดว่าจะสามารถสนับสนุนน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนลำตะคองได้ปีละ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมแผนงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำการกักเก็บน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนลำตะคองเช่นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ บึงพุทรา ปริมาณดิน หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถเพิ่มปริมาณการกักเก็บได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตรจากเดิม ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น หกจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนในพื้นที่ตำบลพุทราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาตำบลข้างเคียงโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำเขื่อนระบายน้ำมะขามเฒ่าพร้อมอาคารประกอบจำนวนหนึ่งแห่งตำบลสี่ สี่มุมอำเภอเมืองนครราชสีมาในปี หกเก้า สามารถที่จะเพิ่มการกักเก็บน้ำได้ประมาณหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรจากเดิมหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรเป็นสองล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำสนับสนุนให้กับพื้นที่ตำบลสีมุม และพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาโครงการแก้มลิงมาบใหญ่พร้อมอาคารประกอบดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนพื้นที่ให้กับตำบลบุ่งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินกักเก็บได้ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร จบข่าว กรมชลประทาน ข่าว